สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสูตรการทำรูบิกนะครับ เดี๋ยวผมหมุนลูกให้มันเละก่อนนะครับ โอเคครับ ขั้นแรกขาวล้อมขาวครับ ขาวล้อมเหลือง เหลืองล้อมขาวนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ
ครับ
ขาวล้อมเหลือง ต่อไปก็ทำขาวล้อมขาวครับ นี่หมุนสีให้มันตรงกับแกนมันครับ แล้วก็สับ สับ ล่างขวาสองครั้ง โอเคครับ ขวา ขวา ขวาลงสองครั้ง ได้มาแล้วครับสำหรับขาวล้อมขาวครับ ต่อไปขาวเต็มครับ นี่ครับ ต้องหาสีให้มันตรงนะครับ ถ้ามันสีไม่ตรงกับแกนอันนั้นก็หมุนไปหาแกนมันครับ เอาขึ้นแบบนี้ เอาลงครับ แบบนี้สีส้มก็หันไปหาสีส้มครับ ขึ้นซ้าย โอเคครับ อันนี้สีน้ำเงินหันไปหาน้ำเงินเลยครับ แป๊บนึงนะครับ ก็ทำได้แล้วครับ ไม่ยากครับสำหรับขาวเต็มครับ
ไหนครับ โชว์หน่อยครับ
นี่ครับ
ขาวเต็มอยู่ไหน ขาวเต็ม
นี่ครับ
เก่งมากครับ
ต่อไปก็แถวสองครับ